สวัสดีครับมา ต่อด้วยพิมพ์บางคุณพิมพ์อกครุฑบางขุนพรหมกูเก่านะครับพิมพ์อกครุฑบางขุนพรหมกูเก่านะครับ พระจะโยโยเยเยอย่างนี้นะครับนี่คือบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมกูเก่านะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบราคามีในใจทักมานะครับไม่ต้องกลัวแพงนะครับซื้อขายกับผมเนี่ยคุณทักมานะครับ ผมเปิดไปคุณต่อมาได้ผมให้ไม่ได้ผมขอแค่นั้นเองครับ ราคาผมอาจจะบางทีคุณโอ้โหเปิดแพงจังเลยเขาบอก ไม่แพงหรอกครับสมเด็จนะครับคำว่าสมเด็จหลักพันหลักหมื่นเนี่ยหลักแสนนี่เขาขายกันไม่แพงนะ บางคนก็บอกถ้ามันแท้มันไม่แพงก็ผมขายวัดไงถ้าผมรู้ว่าแท้ก็ต้องขายแพงหน่อยนึงนะครับ ขนาดบางทีพระลงหนังสือก็หลายองค์นะครับ ไม่อยากจะโมเมนะ ครับ บางองค์เนี่ย ไปส่งแท้ๆในกรรมการไม่รับนะครับผมมีประสบการณ์นะ กรรมการไม่รับนะครับ แต่องค์นั้นผมขายออกไปแล้วไปอยู่กรรมการที่ไม่รับผมนะครับแท้นะครับ คือนี่กรรมการคือ ไม่อยากจะพูดนะท้าความนะเราให้ฟังแค่นั้นนะครับ คือสมเด็จท่านต้องดูเอาให้มีความชอบนะครับดูให้ถูกใจนะครับ เพราะพระสมเด็จเนี่ย มีเยอะจริงๆคนต้องการเยอะเพราะมันมีมูลค่านะครับเพราะพระมีมูลค่านะครับ ถ้าไม่มีมูลค่าเนี่ยคนไม่สนใจนะครับแต่ถ้าเล่นพระอย่างแบบอย่างผมเนี่ย ผมส่องพระสมเด็จทุกครั้งผมมีความสุขทุกครั้ง นะครับ ความสุขจินตนาการของเรามันก็ ดูเข้าข้างตัวเองเสมอนะครับว่าแม่องค์นี้น่าจะแท้น่าจะแท้น่าจะขายได้นะครับอยู่แค่นั้นเองนะครับ ตั้งใจจะขายสักล้านสองล้านนะเหลือแค่หมื่นสองหมื่น 2,000 3,000นะครับ จริงๆองค์นี้ก็มีคนทักมานะ10 กว่าคนนะครับ ราคาไม่ได้เสียกันนะครับเป็นพระกุเก่านะครับ พระกุเก่าพระหย่อนสวยนะครับการตัดข้างบางสมเด็จเนี่ยเชื่อผมเถอะมันตัดไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ นะตัดไม่เหมือนกันทุกองค์ บางคนก็บอกบางคนพรมเนี่ยคว่ำตัด วัดระฆังหงายตัดนะครับเกิดไม่ทันนะครับมีหลักฐานว่า มันไม่มีนะครับมีแต่คำบอกเล่ามานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อกคุดกูเก่านะครับเป็นพิมพ์อกคุดกูเก่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ เนี่ยผมชอบด้านหน้ามีเสน่ห์นะครับผ้าอย่างนี้ คือเป็นธรรมชาตินะครับการกดพิมพ์มีโยมีเยบ้างนะครับนี่เป็นธรรมชาตินี่ผมชอบแบบนี้ผมชอบนะครับอย่างนี้ผมชอบเลย นะครับก็ราคา ราคามันอยู่ที่คุณตัดสินใจจะซื้อเท่าไหร่ถามมานะครับหลังไมค์มานะครับ ทักไลน์ ID ไลน์นะครับ dat.18 นะครับทักมาได้นะครับ ก็ไม่ได้จริงๆจะลงคลิปวันละคลิปวันละคลิปนะครับจะหา คลิปลงบางทีมันก็ลืมนะครับวันนี้ก็พอมีเวลาก็จะลงสัก2คลิปนะครับ นะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑกุเก่านะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ กิ้งก้างมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0810660597 นะครับโทรมาได้นะครับ ใครอยากชมองค์จริงก็นัดดูองค์จริงก่อนได้นะครับไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับราคาท่าน ดูให้เข้าใจว่าองค์นี้แท้ไหมวะแท้ในใจเรานะครับมันถึงจะมีราคาในใจนะครับดูแล้วชอบนะ อย่างผมหยิบกล้องส่ององค์นี้ก็แท้แล้วนะครับเราก็ขายราคาเรานะครับมันแท้เราในสายตาเราเราก็ขายในราคาเรานะครับ มาใครอยากจะ ชมองค์จริงก็มาชมได้นะครับที่สนามพระเครื่องวงเวียนเล็กพญาไม้นะครับผมประจำการอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ